สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนม.2 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานของเรา สำหรับคลิปวันนี้ครูจะมาพูดถึงหลักการใช้คำสรรพนามประเภทต่างๆ คำสรรพนามมีหน้าที่แทนคำนามที่กล่าวถึงไปแล้ว คำสรรพนามในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า pronouns นะคะ pronouns หลักๆแบ่งได้เป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ จริงๆมีหลายประเภทแต่มี 2 ประเภทใหญ่ๆ ที่เราจะเจอกันเป็นประจำ นะคะในระดับชั้นม.2 ของเรานะคะ ประเภทแรกคือแบ่งเป็น personal pronoun หรือบุรุษสรรพนาม ประเภทที่ 2 เป็น possessive pronoun หรือคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของ ซึ่งในแต่ละ หัวข้อก็สามารถแยกย่อยตามหน้าที่ของคำ ได้อีกอย่างละ 2 ประเภท personal pronoun แบ่งตามหน้าที่ได้เป็น subject กับ object subject คือประธาน object คือกรรมนะคะ ส่วน possessive pronoun แบ่งตามหน้าที่ได้เป็น 2 ประเภทคำ คือ ทำหน้าที่เป็นคำสรรพนามหรือ pronoun แสดงความเป็นเจ้าของไปเลย โดยที่ไม่ต้องมีคำนามตามหลัง กับทำหน้าที่เป็น possessive adjective แสดงความเป็นเจ้าของโดยขยายคำนามนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูโครงสร้างประโยคในแบบฝึกหัดที่ครูยกมาเป็นตัวอย่างกันเพื่อความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ทีนี้ดูในตารางก่อน ตารางที่ครูนำเสนออยู่หน้าจอในขณะนี้จะเป็นการแยกประเภทของคำ ในแต่ละหน้าที่ของมันว่าคำแต่ละคำมีหน้าที่อะไร นะคะ ดูช่อง subject ก่อนนะคะ ช่อง subject จะมีอยู่ 7 คำหลักๆที่เราเจอกันเป็นคำสรรพนามทั้งหมดนะคะ คำแรกคือ I ตัวฉัน คำที่ 2 we คือพวกเรา คำที่ 3 you คุณ นะคะ คำที่ 4 he เขาผู้ชายคนเดียว เอกพจน์นะคะ คำต่อมาคำที่ 5 she เธอผู้หญิงคนเดียวเป็นเอกพจน์ คำที่ 6 it มัน ใช้ได้กับสัตว์และสิ่งของสถานที่ก็ได้นะคะ เป็นเอกพจน์ คำที่ 7 they แทนได้หมดเลยคนสัตว์สิ่งของสถานที่แปลว่าพวกมันพวกเขาได้หมดเป็นพหูพจน์นะคะ นี่คือคำที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ประธานก็ต้องอยู่ต้นประโยค อยู่หน้าคำกริยา แสดงการกระทำนะคะ นั่นคือหน้าที่หลักๆของประธาน ต่อมาถ้าเป็น object ก็คือเป็นกรรมนะคะ เป็นกรรมนะ I ก็จะผันเป็น me แปลว่าฉันเหมือนกัน แต่ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยค we ผันเป็น us เปลี่ยนรูปเป็น us นะคะ ออกเสียงว่า us นะคะคำที่สองนี้ไม่ได้อ่านว่า use อ่านว่า us แปลว่าพวกเรา แต่ว่าเป็นกรรมของประโยคนะคะคำที่ 3 you รูปประธานกับรูปกรรมเขียนเหมือนกัน แต่หน้าที่ในประโยคต่างกันนะคะคำที่ 4 him แปลว่าเขาผู้ชายคนเดียวนะคะ ต่อมา her เธอนะคะ เขาผู้หญิงคนเดียว โทษทีเธอผู้หญิงคนเดียวนะคะ ต่อมา it ใช้รูปเดียวกันทั้ง subject และ object นะคะ แต่จะเป็นประธานหรือกรรมต้องไปดูที่โครงสร้างประโยคอีกครั้งหนึ่งคำสุดท้าย them them พวกเขาพวกมันนะคะ แต่เป็นกรรมนะคะ โอเค สรุปแล้ว 2 ตาราง subject กับ object นะคะครูให้ดูนิดหนึ่งนะคะ ทางซ้ายสุดของจอนะคะ จะแบ่งเป็น 3 กลุ่ม 3 กลุ่มบุคคล กลุ่มแรก first person first person คือบุรุษที่ 1 ผู้พูด I เป็นผู้พูด we เป็นผู้พูด เป็นประธานของประโยค เป็นคนแสดงการกระทำ เป็นคนพูดเรื่องต่างๆ ให้ผู้ฟังฟังอย่างนี้นะคะ กลุ่มที่ 2 second person บุรุษที่ 2 คือผู้ฟังนะคะ กลุ่มที่ 3 third person หมายถึงผู้ที่ถูกกล่าวถึงจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ก็ได้แล้วแต่โครงสร้างของประโยค โครงสร้างของสถานการณ์ที่ใช้นะคะทีนี้เรามาดูต่อในเรื่องของ possessive possessive แบ่งเป็น 2 กลุ่มคำได้เหมือนกันตามหน้าที่ในประโยค ตามหน้าที่ที่มันอยู่ในประโยคนะคะตำแหน่งแรกถ้าเป็น pronoun คือแทนคำนามไปเลย พูดถึงสิ่งของอะไรแล้วเช่น this pen is mine คำนี้คือ mine ของฉัน ไม่ต้องมี pen ตามหลัง แต่พูดคำว่า pen ไปแล้ว this pen is mine แปลว่าของฉัน คำที่สอง ours สังเกตนะคะ เติม s หมายถึงของพวกเรา ของพวกเรา yours ที่เติม s หมายถึงของพวกคุณนะคะ his ของเขานะคะ hers ของเธอนะคะ theirs ของพวกเขาหรือของพวกมันแล้วแต่คำพวกนี้ส่วนใหญ่จะเติม s นะคะทำหน้าที่เป็นคำสรรพนาม แสดงความเป็นเจ้าของในประโยคได้เลยนะคะ สังเกตดูว่า its จะไม่มี จะไม่ใช้สำหรับหมวดคำนี้นะคะนะต่อมาถ้าเป็นหมวดคำที่เป็น possessive adjective คำว่า adjective ต้องขยายนาม ถ้าครูพูดว่า this is my pen นี่คือปากกาของฉัน ครูหมายถึงครูจะใช้ my ตัวนี้ my แต่ถ้าครูใช้ mine ตัวนี้ mine this pen is mine นะคะ ตำแหน่งคำจะต่างกันนะ ถ้าใช้ mine ในหมวดคำที่เป็นคำคุณศัพท์ จะต้องมีคำนามตามหลัง our ของพวกคุณไม่เติม s เห็นไหมคะ our pen ปากกาของพวกเราต้องมีคำนามตามหลังนะคะ your ของคุณ his ในคำสรรพนามในหมวดคำที่เป็นคำสรรพนามกับคำที่เป็นคุณศัพท์ ใช้รูปเดียวกัน แต่โครงสร้างประโยคเวลาเรานำไปใช้ในประโยคจะต่างกัน ตรงที่ถ้าเป็นคำนี้ เป็นคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของจะไม่มีคำนามตามหลัง แต่ถ้าเป็น คำ นี้ ทำหน้าที่เป็นคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของจะต้องมีคำนามตามหลังนะคะ ต่อมา her ของเธอ its ของมัน their ของพวกเขาหรือของพวกมัน ไม่มี s เห็นไหมคะ their ไม่มี s นะคะ ต่างจากคำสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของ โอเค เดี๋ยวครูให้มาดูในตัวอย่างประโยคดีกว่า น่าจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ดูจากโครงสร้างประโยคเลยนะคะ 3 ข้อดูข้อแรกก่อนนะคะ Ploy and มีคำในวงเล็บมาให้ are friends สิ่งที่จะต้องดู พลอยอยู่ต้นประโยคถูกไหมคะ อยู่หน้า verb to be are โทษที โทษทีค่ะ อยู่หน้า verb to be are แสดงว่าพลอยนี้เป็นประธาน มี and เชื่อม ก็ต้องเป็นประธานเหมือนกัน ต้องหาคำที่เป็นประธานเหมือนกัน เพราะอยู่หน้า verb to be ดังนั้นในวงเล็บระหว่าง I กับ me เราต้องเลือก I Ploy and I are friends เพราะว่าอยู่ในตำแหน่งต้นประโยคหน้า verb to be are เหมือนกัน และระหว่างพลอยกับ I มี and เชื่อมแสดงว่าต้องเป็นประธานเหมือนกัน นะคะ ต่อมา ข้อที่ 2 want to go to Paris want to go to Paris ต้องการไปปารีส want เป็นกริยา เพราะฉะนั้นคำที่อยู่หน้ากริยาต้องเป็น ประธาน คำที่เป็นประธานคือ we we want to go to Paris us เป็นกรรม จะอยู่ต้นประโยคไม่ได้ ต้องอยู่ท้ายประโยคหรืออยู่หลังกริยาคำที่อยู่หน้ากริยาได้ไม่ว่าจะเป็นกริยาแท้อย่าง want หรือ verb to be อย่าง are ในข้อ 1 จะต้องเป็นประธาน นะคะ ตรงนี้ก็เป็นประธานถูกไหม ต้องใช้ I นะคะ ข้อที่ 3 โทษทีครู move ตัวเองมาทางโทษทีค่ะ ข้อที่ 3 I met Kara and at the restaurant I met Kara นะคะ I เป็นประธานอยู่แล้ว met เป็นกริยาช่องที่2แปลว่าไปพบ ไปพบกับคาร่า and คาร่ากับใครไม่รู้แต่อยู่ด้านหลัง met ต้องเป็นกรรม คาร่าเป็นกรรม เชื่อมด้วย and คำตรงนี้ก็ต้องเป็นกรรม object ดังนั้นเราต้องเลือก him เพราะว่าเป็นคำที่อยู่หลังกริยา met เป็นกริยาช่องที่2เพราะฉะนั้นคำที่อยู่หลัง met ต้องเป็นกรรมนะคะ I met Carla and him at the restaurant ฉันไปพบคาร่าแล้วก็เขาเนี่ยผู้ชายคนนั้นอะที่ restaurant ที่ร้านอาหารนะคะ วิเคราะห์ที่โครงสร้างประโยคก่อนก็ได้ ข้อที่ 4 Please call back later เป็นประโยคขอร้อง ประโยคที่ 4 เป็นประโยคขอร้อง Please call call เป็นกริยา เพราะฉะนั้นคำที่อยู่หลังกริยาต้องเป็นกรรม object ครูใช้ตัวย่อ O นะคะ เป็น object ดังนั้นระหว่าง I กับ me เราต้องเลือก me เพราะหลังกริยาไงคะ ต้องเป็นกรรม ดังประโยคนี้ก็เลยจะได้ว่า please call me back later โทรกลับมาหาฉันด้วยนะนะคะ ข้อที่ 5 I like very much I เป็นประธานอยู่แล้วอยู่หน้ากริยา ข้อนี้มีกริยาคือ like ฉันชอบ คำที่อยู่หลังกริยาก็ต้องเป็นกรรม ดังนั้นระหว่าง she กับ her เราต้องเลือก her I like her very much ฉันชอบเธอมากเลย ข้อที่ 6 เป็นโครงสร้างของประโยคคำถาม โครงสร้างประโยคคำถามถ้า verb to do ขึ้นต้นประโยค หลัง verb to do จะต้องเป็นประธานหรือ subject แล้วถึงเป็นส่วนขยายอื่นๆ ถูกไหมคะนะดังนั้นในที่นี้ระหว่าง they กับ them เราหาประธาน ก็ต้องเลือก they เพราะ they อยู่ในหมวดคำที่เป็นประธาน Do they want to try on my shirts นะคะ พวกเขาอยากลองเสื้อของฉันไหมนะโอเค ต่อมา ข้อที่ 7 I know both and his brother very well. I know ฉันรู้จัก ข้อนี้ประธานคือ I เพราะอยู่หน้ากริยา กริยาข้อนี้คือ know แปลว่ารู้จัก รู้หรือรู้จักนะคะ I know both both ตัวนี้แปลว่าทั้งคู่ รู้จักทั้งสองคนเลย ทั้งคู่เลย ทั้งตัวเขาแล้วก็น้องชายของเขานะคะ แต่ประเด็นคืออยู่หลังกริยา know ต้องเป็นกรรม ดังนั้นระหว่าง he กับ him เราต้องเลือก him I know both him and his brother ฉันรู้จักทั้งเขาและก็น้องชายของเขา very well รู้จักดีนะคะ ข้อ 8 Paul sits near in the class. Paul sits near Paul นั่งอยู่ใกล้ๆ กิริยาคือ sit sit เป็นกิริยาถูกไหมคะนะ Paul เป็นประธาน Paul นั่งใกล้ เพราะฉะนั้นหลังกิริยามี preposition ด้วย sit near นะคะ ขยายไปอีกหลังกิริยาหลัง preposition ต้องเป็นกรรมนะคะ ต้องเลือกคำว่า us นะคะ พอนั่งอยู่ใกล้พวกเราในห้องเรียนน่ะ ข้อที่ 9 is going to leave today จะเดินทางออกไปวันนี้ จะเดินทางออกจากที่นี่ไปวันนี้ มีกิริยา is เป็น verb to be คำที่อยู่หน้ากิริยาต้องเป็นประธาน she กับ her เราต้องเลือก she ดูจากตำแหน่งโครงสร้างเลย ทั้งหมดที่ทำมาดูจากตำแหน่งโครงสร้างประโยคถูกไหมคะ อยู่หน้ากิริยาเป็นประธาน อยู่หลังกิริยาเป็นกรรม นั่นคือ subject pronoun กับ object pronoun นะคะ ดูข้อ 10 are twin brothers คำว่า twin brother หมายถึงพี่น้องฝาแฝดแต่เป็นผู้ชาย ข้อนี้มี verb to be are คำที่อยู่หน้า verb to be are ต้องเป็นประธาน เราก็ต้องเลือกคำว่า they. They are twin brothers พวกเขาเป็นพี่น้องฝาแฝดนะคะ แต่เป็นผู้ชาย twin brother คือเป็นผู้ชายเป็นฝาแฝด 11 Don't speak to speak เป็นกริยา speak to ใครคนนั้นต้องเป็นกรรม ดังนั้นเลยเลือก them. Don't speak to them in Spanish อย่าพูดภาษาสเปนกับพวกเขานะคะข้อ 12 Jack often helps. Helps เป็นกริยาถูกไหมคะ ตามหลังกริยาต้องเป็นกรรม ก็เลยต้องเลือก me. Jack often helps me with my lesson. แจ็คช่วยฉันทำการบ้านบ่อยๆ ช่วยเรื่องการทำแบบฝึกหัดบ่อยๆเลย 13 Please explain โทษที please explain this exercise to นะคะ explain แปลว่าอธิบายนะคะ เป็นกริยาตัวนี้เป็นกริยาแต่อยู่ไกลนะคะ explain to คืออธิบายให้ใครฟังสักคนหนึ่ง explain to to ใครตามหลัง to ต้องเป็นกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นเลือก me. Please explain this exercise to me นะคะ ช่วยอธิบายแบบฝึกหัดนี้ให้ฉันฟังหน่อยนะคะ ข้อ 14 Max usually speak to speak to speak to ใครก็ต้องเป็นกรรม กรรมของ speak กรรมของ to นะคะ to เป็น preposition นะคะ Max usually speak to us. Max น่ะคุยกับพวกเราประจำ ปกติ Max จะคุยกับพวกเราจะเป็นแบบนั้น 15 comes to school with มี 2 จุดให้เติมเลย ดูจุดแรกก่อน จะเลือกระหว่าง she กับ her เลือกอะไร อยู่หน้า comes come เป็นกริยา เพราะฉะนั้นด้านหน้าต้องเลือก she เพราะต้องประธาน ต้องเลือกประธาน she come to school with หลัง with ต้องเป็นกรรมนะคะ come with ใคร with me เธอมาโรงเรียนกับฉันนะคะ ข้อ 16 can you tell can you tell มีประธานอยู่แล้ว ประธานคือ you tell แปลว่าบอกหรือเล่า tell เป็นกริยานะคะ tell เป็นกริยาหลัง tell ก็ต้องเป็นกรรม ดังนั้นเลือกคำว่า us นะคะ Can you tell us the time please? บอกเวลาพวกเราหน่อย บอกเวลาพวกเราหน่อยนะคะ นี่คือประธานกับกรรมนะคะ ในตำแหน่งประธาน ตำแหน่งกรรมของประโยค หลักๆเลยคำสรรพนามที่จะเป็นประธานได้ต้องอยู่ต้นประโยค อยู่หน้ากิริยา กิริยาจะเป็นกิริยาแท้หรือ verb to be ก็ได้นะคะคำที่จะเป็น object pronoun หรือกรรมได้ต้องอยู่หลังกิริยา ไม่ว่าจะกิริยานั้นจะเป็น verb to be หรือจะเป็นกิริยาแท้ก็ตามนะคะ หรือมี preposition มาขยาย เช่น ข้อ 15 นี้มี with มาขยาย หลัง with ก็ต้องเป็นกรรม อย่างนี้เป็นต้นนะคะโอเค ทีนี้เรามาดู 4 ข้อที่เห็นอยู่ในหน้าจอนะคะ ครูอยากให้มาช่วยกันวิเคราะห์โครงสร้างแล้วก็ความหมายไปพร้อมๆกันสักนิดหนึ่งก่อน ข้อที่ 1 I walk to desk desk คือโต๊ะทำงาน I walk to desk ฉันเดินไปที่โต๊ะทำงานนะคะ ข้อ 2 John walks to home John เดินไปที่บ้าน ข้อ 3 You sit on chair คุณนั่งอยู่บนเก้าอี้ ข้อ 4 Mr. Black drives to office every day Mr. Black ขับรถไปที่ออฟฟิศทุกวันเลยนะคะ โดยความหมายและก็โดยโครงสร้างประโยคที่เราเห็น 4 ประโยคอยู่หน้าจอนี้ถูกต้องหมดแล้ว ถูกต้องสมบูรณ์ได้ใจความ แต่ว่าที่แต่ละข้อมีช่องว่างเอาไว้ เพราะอยากจะให้พวกเรามาช่วยกันเติมคำที่สามารถขยายคำนามได้นะคะ เพราะทุกข้อ ข้อ 1 มีคำนามตรงนี้คือ desk โต๊ะทำงาน ข้อ 2 home บ้าน ข้อ 3 chair เก้าอี้ ข้อที่ 4 office ที่ทำงานนะคะ ดังนั้นคำที่จะเอามาเติมจะต้องเป็นคำคุณศัพท์ที่ทำหน้าที่ขยายคำนามได้ ถูกต้องไหมคะ และอยากจะให้เป็น possessive ด้วย possessive ก็คือคำสรรพนามที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของนะคะคำสรรพนามที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของนะ อยู่ในหน้าที่ของคุณศัพท์ ขยายคำนามนะคะ นั่นคือเราจะเลือกคำไหนมาใช้ดูที่ประโยคเลยว่าประโยคพูดถึงใคร ประโยคแรกเขาพูดถึง I ตัวฉัน ฉันเดินไปที่โต๊ะทำงาน เพราะฉะนั้นโต๊ะทำงานนั้นก็ต้องเป็นโต๊ะทำงานของฉัน ของฉันที่ทำหน้าที่เป็นคุณศัพท์ได้ก็ต้องสะกดแบบนี้ถูกไหม my my เป็นคุณศัพท์ใช่ไหมแปลว่าของฉัน my desk โต๊ะทำงานของฉันนะคะ ข้อ 2 John walks to home ประธานของประโยคคือ John ผู้ชายหนึ่งคน จอห์นเดินไปบ้าน บ้านของใครล่ะ ก็ต้องบ้านของเขาถูกไหมคะคำว่าของเขาเราใช้คำว่า H I S his home บ้านของเขานะคะ ข้อที่ 3 ประธานคือ you you sit on chair คุณนั่งอยู่บนเก้าอี้ของ ถูกต้องสมมุติว่าเราตอบของคุณ ของคุณคือ Y O U R your day โทษที your chair เก้าอี้ของคุณนะคะ ข้อที่ 4 Mr. Black เป็นประธาน Mr. Black ผู้ชายแน่นอนถูกไหมคะ ผู้ชายคนเดียวคุณ Black นะคะ ขับรถไปที่ออฟฟิศ ออฟฟิศของใครล่ะคะ คุณแบล็กเป็นผู้ชายก็ต้องของเขาใช้คำว่า H I S his office ออฟฟิศของเขาทุกวัน สี่คำนี้คือ possessive adjective นะคะ แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ โอเคไหมนะคะ ต้องขยายคำนามนะคะ ทีนี้มาดู 4 ข้อสุดท้าย 4 ข้อสุดท้ายดูที่โจทย์นะคะ โจทย์แต่ละข้อมีความหมายถูกต้องสมบูรณ์เหมือนกันนะคะ โครงสร้างครบ ดูข้อแรกนะ These seats are our seats คำว่า seats แปลว่าที่นั่ง เป็นคำนามนะคะ ที่นั่งเนี้ยเป็นของพวกเรา เป็นที่นั่งของพวกเรา ข้อ 2 This umbrella is her umbrella พูดถึงร่ม ร่มคันนี้ สมมุตินี่คือร่ม ร่มคันนี้เป็นร่มของเธอนะคะ นั่นคือข้อ 2 นะ ข้อ 3 These pencils are your pencils นะคะ This pencil ดินสอพวกนี้นะคะ สมมติเป็นดินสอนะ สมมติดินสอพวกนี้เป็นดินสอของคุณนะคะ ข้อ 4 That computer คอมพิวเตอร์เครื่องนั้น is my father's computer my father's computer apostrophe s ตรงนี้เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของ โดยใช้สัญลักษณ์ apostrophe s นะคะ ซึ่ง apostrophe s เนี่ยเดี๋ยวเราเรียนกันในคลิปต่อไปนะคะ ทีนี้ข้อ 4 พูดถึงคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเป็นของพ่อของฉัน สังเกตนะคะใน 4 ข้อนี้จะมีคำนามซ้ำกัน 2 ครั้ง ข้อ 1 มี seat และมี seat ด้านหลัง ข้อ 2 มี umbrella แล้วก็มี umbrella อีก ข้อ 3 มี pencils แล้วก็มี pencil อีก ข้อ 4 มีคอมพิวเตอร์แล้วก็มีคอมพิวเตอร์อีกก็คือพูดซ้ำกันถูกไหมคะ ทีนี้เขาต้องการใช้คำสรรพนามแทนความเป็นเจ้าของ แต่ใน 4 ข้อนี้ต้องการสรรพนามที่เป็นแสดงความเป็นเจ้าของที่แทนไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีคำนามตามหลังอีก ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนคำที่เขาพิมพ์ตัวหนาสีดำนี้ให้เป็นสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของ โดยที่ตัด seat ออก ข้อ 1 our seat ตัด seat ออกและเปลี่ยน our เป็น ours เติม s นะคะ This is are ours นะคะ มานั่งนี้เป็นของพวกเราโดยที่ไม่ต้องไป our seats อีกแล้วก็ได้ความหมายเดียวกัน เพียงแค่หน้าที่คำต่างกัน our ในโจทย์เป็น adjective เป็น possessive adjective ours ที่เราแก้ตัวนี้เป็น possessive pronoun แต่ทั้งสองคำเป็นหมวดคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของเหมือนกัน แต่หน้าที่ต่างกันนะคะ ดูข้อ 2 พูดถึงร่มของเธอ her umbrella เราเปลี่ยน her umbrella ของเธอ เปลี่ยนเป็น her แต่เติม s This umbrella is hers ร่มคันนี้เป็นของเธอนะคะ แสดงความเป็นเจ้าของเหมือนกันนะคะ เพียงแค่ her ในโจทย์เป็นคุณศัพท์แต่ hers ตัวนี้เป็นสรรพนามนะคะ ข้อ 3 These pencils are your pencils เป็นดินสอของคุณ เราเปลี่ยน your pencils โดยใช้ your y o u r s yours แทนนะคะ ก็คือปัก These pencils are yours ดินสอเหล่านี้เป็นของคุณนะคะ ข้อที่ 4 That computer คอมพิวเตอร์เครื่องนั้น is my father's computer เป็นของพ่อของฉัน พ่อเป็นผู้ชายถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคำที่จะเอามาแทนต้องเป็นคำที่แสดงความเป็นเจ้าของที่แทนผู้ชายคนเดียวได้ คำนั้นก็คือ his his เท่านั้นเอง That computer is his นะคะคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นเป็นของเขา เป็นของเขานะคะ โอเค ก่อนที่จะจบคลิปนะคะ ครูขอสรุปอีกครั้งหนึ่ง pronouns คือคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนามนะคะ หลักๆเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ คือเป็น personal pronoun บุรุษสรรพนาม กับ possessive pronoun คือคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของ ซึ่ง personal pronoun จะแบ่งได้เป็น 2 ประเภท คือข้อ 1 กับข้อ 2 เป็น subjective กับ objective คือทำหน้าที่เป็นประธานของกริยา และเป็นกรรมของกริยาหรือคำบุพบท ก็คือทำหน้าที่เป็นประธานและเป็นกรรมนะคะ เป็นประธานก็เช่น I you we they he she it เป็นกรรมก็คือ me her him us them แล้วแต่ตามตารางที่ครูนำเสนอไปตอนต้นนะคะ ส่วนประเภทที่ 2 คือ possessive pronoun สามารถแบ่งเป็น 2 ประเภทย่อยๆ ตามข้อ 3 กับข้อ 4 คือเป็น possessive adjective คือแสดงคำแสดงความเป็นเจ้าของที่ต้องมีนามตามหลัง เช่น my your her my ของฉัน your ของคุณ her ของเธอนะคะ หรือ possessive pronoun คือแทนคำนามไปเลย โดยที่ไม่ต้องมีคำนามตามหลัง เช่น mine ของฉัน hers เติม s yours เติม s นะคะ แสดงความเป็นเจ้าของโดยที่ไม่ต้องมีคำนามตามหลัง โอเคนะคะครูหวังว่าทุกคนคงพอจะเข้าใจบ้างไม่มากก็น้อย ถ้าไม่เข้าใจก็ทักมาถามกันได้นะคะ ในไลน์กลุ่มส่งงานของเรานะคะ ก่อนจบคลิปครูขอฝากแบบฝึกหัด 1 แบบฝึกหัดนะคะทำลงในหนังสือได้เลยนะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดที่ 7B ในหนังสือหน้าที่ 7 หนังสือ Access 2 นะคะ หนังสือ Access 2 เล่มสีเขียวๆนะคะนะทำลงในหนังสือเลยครูย้ำอีกครั้งนะคะ แบบฝึกหัดที่ 7B ในหนังสือเรียน Access 2 หน้าที่ 7 นะคะทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งครูในไลน์กลุ่มส่งงานครูตั๊กนะคะสำหรับวันนี้ครูขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ สวัสดีทุกคนนะคะ